โอเค วันนี้เรา มาในช่วงมีอะไรมาอวด แต่ว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของผม เราจะมาอวดรถ คันหนึ่งที่ผมชอบมากเลย และคิดว่าสักวันก็ถ้าตังมีนะจะลองใช้มันก็คือ Monkey โอ้ นี่คือ Monkey กับเจ้าของเขาคือ OHMIE อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาคุยก่อนวันนี้มีอะไรมาอวดคือ Monkey
ใช่
โคตรจะอวดเลยเนาะ
ปวดมาก
โอ้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ iron toy
เฮ้ยแต่มันรุ่นที่ชอบมากคือ Monkey มันเป็นของ Honda
ใช่
เดี๋ยวเสียงโอมอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวเราค่อยดึงกันทีหลังอีกทีหนึ่งก็เป็นของ Honda ซึ่งจริงๆ Monkey เมื่อก่อนมันเป็นพวก
เล็ก
50 ใช่ไหม
รถเล็ก50 ซีซี
50 cc มันเป็นแบบรถของญี่ปุ่นที่เขาใช้แบบใช้จ่ายตลาดแต่วิ่งถนนใหญ่ไม่ได้ในไทยใช่ไหม
ใช่ ถ้าเอาตามจริงอะตามที่แบบว่าออกมาครั้งแรกเลยคือช่างที่โรงงานของ Honda เขาทำขึ้นมาเล่นๆเพื่อขับในโรงงาน
อ่า
แล้วเกิด ได้รับความนิยมขึ้นมาอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็คือแบบว่าเหมือนว่าถ้าสั่งรถเขาก็จะแถมรถ
อืม
Monkey ไอ้50 ซีซีอะตอนสมัยนู้นอะให้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
มันเป็นรถที่ทำขึ้นมาแบบ สนุกสนุกเฉยๆแล้วหลังๆก็คือแบบเกิดความนิยมขึ้นมาก็เลยเป็นได้มีโมเดลออกมา
อ่าโอเค แต่ก่อนหน้านี้ก็เมื่อแบบ10-20 ปีก่อนหน้านี้ไอ้นี่ตัวนี้ที่มาทำให้รถวิ่งได้โดยจดทะเบียนได้ก็
ใช่
ต้อง125ขึ้นใช่ไหม
125 ซีซีครับเมื่อก่อนก็คือ50
ก็เพิ่งมาทำเองไม่ใช่เหรอ
ซีซี
เมื่อก่อนมัน50หมดเลยไม่เหรอ
50หมดเลยครับมาเป็น12 125คือ
ปีไหน
ปีจำไม่ได้ <laughs> แต่จำได้ว่าตัวแรกอ่ะคือรหัส
ไม่แต่ว่าแต่จำได้
Z50
ว่าไม่กี่ปีมาเองนะ
ใช่ใช่ประมาณ 4 ปี3-4
เพราะเมื่อก่อนมีแบบ
ปีอะ
คนสายสะสมเขาเล่นรถ Monkey กันอะไรเนี่ย
ใช่
กอริลล่าใช่ไหมอะไร
กอริล่ามังกี้แล้วก็กอ
เออเนี่ย
เดี๋ยวมีกอริลลาตรงนู้นค่อยไปดูกอริก้าละเก่าอะ
ริล่า
อืม
อันนั้น
นี่ฮะ
กอริล่าจริง
อ๋อละ
แต่ก็เนาะนี่ เอ๊ะถ่ายมาใกล้ๆเหมือนจะ มีคูมามง
เจอหมี
ด้วยความที่มันซื้อตัว body ดำแดงมา
ใช่
โดยตั้งใจคืออยากทำเป็นคูมามงหรือว่าไง
จริงๆมันไม่ใช่ดำแดงตัวเนี้ยเป็นสีดำถ้าปกติอะ
ดำล้วน
แต่นี่คือ เปลี่ยน อันนี้คือ part เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนได้
ซื้อมาเปลี่ยน
อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็ทำแบบอยากได้แบบธีมแบบคุมะมงจริงๆมีสติ๊กเกอร์อยู่อีกชุดหนึ่งที่ยังไม่ได้อัน
แล้วก็
อืม
นี้คือตัวนี้คือของแต่ง
อ๋อไอ้แหลกหลังเนี่ยเหรอ
ใช่แหลกหลังนี่คือของแต่งถ้าแบบธรรมดามาจะไม่มีตัวเนี้ยแหลกหลัง
ตะกร้าเนี่ย มันเป็นรุ่นของมันเหรอนึกว่าอะไร
ไม่ครับตะกร้านี่พอดีผมไปร้านจักรยาน แล้วไปหาซื้อตะกร้าจักรยานนี่แหละแต่เขาบอกว่าไม่มี
อ่า
แล้วเลือกไปเลย ให้มาฟรี
ให้มาฟรี
อ๋อให้เอาฟรีด้วย
แต่ขานี่ขาจับนี่คือเป็นของแต่งครับต้องซื้อมาติด
ของแต่งตรงรุ่นเหรอ
ใช่ครับตรงรุ่นเลยไอ้ขาจับเนี่ย
เออต้องตรงรุ่นอ่ะเนาะ
มันจะมีอันนี้ยื่นออกมาข้าง นะครับ ไว้เหมือนแบบเราติดของไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆวันนี้นะอยากจะมาขี่อวดเลยนะเพราะว่าแต่คือ
แต่
ยังไงนะ
จอดนานโควิด แบตหมด
แบตหมด
ครับ แบตหมดเรียบร้อยเอ้ยเนี่ยให้ดูหลักฐานเลย นี่ครับ เดี๋ยวจะเปิดคือมันเปิดติดนะ แต่ ลักษณะคือแบบเปิดปุ๊บ จะมีลูกตากระพริบ
โอ้
เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู
อืม
ไม่กิน
ไม่ติดครับ เนี่ยแล้วบูทใหม่
อืม
ไม่ติด
ก่อนที่เราจะมาวันนี้คือเราจะมาโชว์เปลี่ยนแบตด้วย โอเค
โอเค คราวนี้คือผมสั่งแบตมา ซึ่งแบบว่าเขาบอกว่า แบต ของรุ่นนี้ใช้ได้กับพวกแบบ MSX Scoopy อะไรเงี้ย Wave เงี้ยครับ ใช้ตัวเดียวกัน แล้วผมก็ไปเช็คแล้วว่า มันน่าจะมันรหัสมันเดียวกัน น่าจะเปลี่ยนด้วยกันได้
อืม
เป็นแบตของ Yuasa ครับ
คือเปลี่ยนเองเลย
เปลี่ยนเองเลย ทำอะไรเองได้
อืม
ยุคนี้ต้องทำเองครับ
อ๋อเอามางั้นเราก็
ลุย
ดำเนินการเปลี่ยนเลย
ครับ
โอเคครับ
เช็คของดูก่อนครับ นี่ คู่มือ โยนทิ้งครับ <laughs> โอเค ครับ ของที่แบตที่จะได้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยมี Yuasa ก็มีรายละเอียดบอกครับว่าไซส์อะไรยังไง แล้วก็จะมีน็อตมาให้ โอเค
อ๋อเออเพิ่ง เคยเห็นแบบของมอไซค์เหมือนกันไซส์เล็กประมาณนี้เนาะ
เนี่ยครับ มันจะมีน็อตตัวผู้กับตัวเมียมาให้ สิ่งสำคัญก็คือนี่ครับ มันจะ มีตัวนี้ ตัวเมียเวลาเราเปลี่ยนเราต้องเอาตัวเนี้ย ตัวเมียเนี้ยยัด เข้ามาใส่ไว้อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหลังเนี่ยครับ อยู่ข้างใน แล้วก็ใส่ตัวผู้เข้าไป เดี๋ยวต้องดูที่รถเลย ว่าต้องถอดก่อน
โอเคทำได้เลยทำได้เลย
เริ่มเลยนะ โอเค
ต้องใช้หกเหลี่ยม
ใช้เป็นหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะครับ แต่ผมจำเบอร์ไม่ได้ดิ แข็งชิบเป่ง นะ ด้านนี้ได้ป่าวะ
เบอร์ถูกใช่ไหม
เบอร์ถูก เบอร์ถูก แต่หมุนไม่ออก เดี๋ยวนะต้องใช้ตัวช่วยก่อน
อันนี้คือเราต้องถอดเบาะ
ใช่ครับเราต้องถอดเบาะ น็อตเก็บไว้ เอามาถอดด้านนี้ต่อ มันไม่ได้ถอดนาน น่าจะออกละ พอมีคนถ่ายคลิปก็จะเก่งๆหน่อย อะไรเนี่ย
ยังไม่ออกเยอะเนี่ย
ยัง เหมือนจะออก แต่ก็ไม่ออก โอเค โอเคเราต้องเอา
แล้วตอนนี้เราก็เห็นแล้วพื้นที่เก็บเติมของแบตก็อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ โอเค ใช้ไขควงกันเนาะ
ตัดแตก เหลี่ยมเนี่ยขอ
วิธีการถอดนะครับคือ เราต้องถอด ตัว เขาเรียกอะไรตัวยึดแบตก่อน แล้วก็ เวลาถอดอะ ให้ถอดขั้วลบ ก่อน แล้วค่อยถอดขั้วบวก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันจะช็อต ถ้าถอดขั้วลบก่อนอะ
ตกลงความเคารพหรือความ
เอ้ยถอดขั้วบวกก่อนอะถ้าไฟมันจะช็อต เพื่อป้องกันไฟช็อตก็คือต้องถอด ขั้ว
ลบ
ลบก่อน โอเคถอดนี่ ตัวล็อก ไหนลบ นี่ลบใช่ไหม
นี่ลบ
ลบโอเค
บอกบุญว่า
มีกิ้งก่ามาให้กำลังใจ
กิ้งก่าที่พูดคือแมว
แมวครับ เสียชาติแมวมากครับเป็นแมวแต่ชื่อว่ากิ้งก่า บอกเลย นี่เราจะได้ ตัวนี้น็อตตัวนี้ออกมา ผมแยก
อุปกรณ์ต้องเก็บไว้ดีๆเดี๋ยวงง
ใช่ เราจะใช้น็อตตัวเดิมก็ได้เดี๋ยว
นี่ลบ
โอเคถอดบวกก่อนนะครับ
เมื่อกี้บอกลบนี่หว่า
ถอดลบก่อนโอ้ยมึน ถอดลบก่อน
แก๊งเราไม่ใช่สายช่างนะฮะแต่ว่าเนี่ยแหละลองทำดูกันเองคงไม่ยากอาจจะเป็นอุทาหรณ์หรือเปล่า
เฮ้ย
<laughs> หรืออาจจะเป็นประสบการณ์ให้ดูว่าต้องทำยังไง คำว่าอุทาหรณ์คืออาจจะเกิดข้อผิดพลาด
เวลาถอดระวังอย่าให้ตัวเนี้ยครับ ไปโดนกับเฟรมของรถเพราะอาจจะทำให้เกิดไฟช็อต
spark ได้
ใช่ครับ ทีนี้เราถอด ลบแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาถอดบวกต่อ
กิ้งก่า
กิ้งก่ามา กิ้งก่าคือแมวแต่มันไม่ได้สนใจนะ
ไม่สนใจเลย
เฮ้ย
เป็นแมวแก่
ต่อย ถอดบวก
โอเคเราก็ยก ขั้วออก อย่าให้ไปโดนเฟรม โอเค ทีนี้เราก็ได้ แบตออกมาละ ก็ดึงออกมาเลย
โอเค
นี่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็
อ๋อมันจะมีกล่องที่สำหรับ
ใช่ใช่
เป็นช่องใส่แบตอยู่แล้วตรงนี้ด้วย
นี่แบตเก่า โอเค
แบตอย่างกรณีแบตเก่าเนี่ยมันสามารถชาร์จใส่ได้ไหมหรือว่ามันหมดมันก็หมดแล้วหมดเลยพวกเนี้ย
ตัวนี้ชาร์จไม่ได้แล้วมั้ง
ตัวนี้จริงๆมันเป็นแบตแห้งนะครับมันไม่เหมาะกับการชาร์จอยู่แล้ว
อืม
แต่มันก็ ชาร์จเลี้ยงไฟไว้ได้เพราะว่าผมเคยแบตหมดแล้ว แล้วก็นี่แหละ เข็นแล้วก็กระตุกแล้วก็ติด
จะใช้น็อตตัวใหม่ว่าน็อตตัวเดิม
เดี๋ยวผมดูที่ตัวนู้นหน่อยว่า ไอตัวเมียมันอะ
ตัวเมียอยู่ข้าง
ไหน
ไม่อย่างนี้
ทั้งสองด้านเลยเอ้ยไม่เหมือนกัน
ตอนใส่เมื่อกี้
ต้องใส่เดี๋ยว
อันนี้ทำมันทำเมีย
อันนี้คือเมีย
เมียอยู่ข้างใน
นอนอยู่แต่ทำไมอันนี้มันตั้งอ่ะ
ไม่ดูตามรู
หรือว่าอ๋อมันล้มมั้ง
มันล้มดูตามรูน็อตนั่นแหละ ตรงมาอยู่ยังไงนะ
เมียตีนอนมอ มันต้องนอนป่ะเพราะว่าเราต้องลงไปอย่างเงี้ย
นี่ใส่อะไรใส่บวกหรือลบ
ใส่เดี๋ยวใส่ตัวเมียก่อน
ตัวเมียเข้าไปก่อน เดี๋ยวตอนใส่เราก็ต้องเขาเรียกอะไรกลับ จากตอนแรกอะต้องใส่บวกเข้าไปก่อน
ต้องใส่บวก
โอเค
กำลังกลับแล้ว หมุนตามตำแหน่งเดิมนะฮะ
อืมนี่คือแขกควงนี่เหรอ
บวกอ๋อพอเขาใส่กลับก็ต้องใส่บวกก่อน
ใส่บวกก่อน ถือไขควงไว้ก่อน
จิ้งจอกมั้ง
โอเคมา
เหมือนอยากมีบทบาทนะเจ้าเหมียวนะ
แต่ก็ ไม่สนใจ
แต่มันไม่สนใจ
อ๋อแบตนี่เราไม่ต้องมีอะไรที่ต้องแบบถอดออกอะไรแล้วใช่ไหมก็คือใส่ไปได้เลย
ใช่ใช่
ถ้ามันดูหวานอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้มันกำลังดึง
อ๋อตัวล่าง
ไอตัวข้างล่างใช่ครับขึ้นมา
อ๋อ
โอเค
บวก
อ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้แหละก็ต้องยัดน็อตลงไปก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะดึงตัวเมียขึ้นมาเอง
นี่ไง นี่
นะเอาขั้วใส่กัน
พ่วง
อ๋อลืม โอเค ครับ
อ่ะคุณก็ได้ test
โอเค นั่นแล้ว
โอเค
คราวนี้
ประกอบร่างเสร็จแล้วคราวนี้ต้องมาดูว่า
test
ต้องไม่อ๋อ test เปิด
เดี๋ยวค่อยมันก็แค่อ๋อเดี๋ยวใส่ตัวนี่ก่อน ตัวล็อก นี่ครับ
ต้องใส่เลยเหรอไม่ test ก่อนนะ มันมีผลกับไฟไหมล่ะ ถ้าต้องเปลี่ยน
ไม่มีไม่น่ามีหรอก
test ก่อน
งั้นก็เปิดเลย ปุ้ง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 ตากระพริบเสร็จ
อ๋อ
นะ อีกที โอเค
เดี๋ยวให้พี่ซุป
แม่
test
รีวิวบ้านๆ การเปลี่ยนแบตด้วยตัวเอง เนาะ นี่ถ้าไปหาช่างนี่ เสียตังค์กันนะเปิดเครื่องนึกเครื่องนี้ต่ำๆก็100แล้วนะ
หลายอย่าง เดี๋ยว
แบตราคาเท่าไหร่ก้อนเท่าไหร่
300 กว่าบาท
380 บาท
สั่ง Shopee มา
สั่ง Shopee เอา
อ๋อสั่งครับ
ถูกกว่าเขาบอกว่าเห็นคอมเมนต์นะถูกกว่าไปซื้อวรจักร เดี๋ยวผมขอปิดรถก่อนนะครับเดี๋ยวขอใส่อันนี้ให้เรียบร้อย
คืนสภาพก่อน
อันนั้นมันน็อตไอ้นี่ น็อตข้าง
รถ เจ้านี่ ก็ได้ทำการเปลี่ยนแบตเรียบร้อยแล้ว และคราวนี้เราจะขอลอง test ด้วยตัวเราเอง กุญแจใส่แล้วเนาะ
ใช่
อ๋อ รถในฝันเลยนะจะบอกเลย Monkey มันจะเป็นไซส์ขนาดเล็กนะ เนี่ย มันแบบพอดีอะช่วงขาเราลงมาแล้วก็นั่งพอดีสตาร์ทยังไงเดี๋ยว
เปิด
เปิดนี้ก่อน push
ครับ รอให้ไฟดับ
กระพริบเสร็จ
โอเคสตาร์ทได้เลยครับ
ขึ้นศูนย์ โอ้โหนุ่ม
รถมีคลัตช์
เสียงเพราะ ตอนซื้อดีแท็กเกอร์มาไม่รู้ว่ามีคลัตช์
อะไร
ควายสมบูรณ์แท้ๆ โอ้ โอ้โห เป็นการขี่ test ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วผมว่า เฮ้ยแต่ว่าเอาความรู้สึกของคนใช้ รถแบบมีคลัตช์มาก่อนเนาะ มัน สตาร์ทมันนุ่ม เสียงมันเพราะกว่าพูดตรงๆนะ ถ้าผมใช้คาวาที่เป็น D-Tracker แต่ก็ อันนั้นรถมันรถเป็น enduro นะ แต่นี้มันเป็นรถ
ไปท้ายซอยอะพี่
เป็น size mini ไม่เลยหรอก แค่นี้รู้แล้ว รถมีคลัตช์นะคนที่ คิดว่ารถเล็กแล้วจะเป็นออโต้มันก็ต้องรู้เรียนรู้ก่อนนะคลัตช์จะ
เคยลองแล้ว ดับ
มันต้องเรียนรู้ประมาณนึงเหมือนกัน แต่ว่าระยะการที่แบบจะออกตัวอะไรมันควบคุมง่ายกว่าแต่สนุก โอเค นี่แหละ Monkey 125ของ OHMIE นะฮะผมได้เล่นแล้วสนุกมากครับนั้นก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ มีอะไรมาอวด เข้าไปด้วยเลยเข้าไปด้วยเลย ตั้งไฟตรงนั้นก็ได้ นี่เจ้าของคันนี้นะครับ OHMIE โอ้โหซ้อนเลย นี่ ก็ วันนี้เราก็ถือว่ามีอะไรมาอวด อะไรนะ Monkey 125 125ครับและวิธีการเปลี่ยนแบตด้วยตัวเองถือว่าเป็นความรู้อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าต้องทำยังไง
Honda Monkey 125 ใช่
ก็
อาจารย์แคบบี้บอกว่า
แค่นี้มึงจะต้องไปถึงทำไมโอเค
อ่า
ก็มาดูกันอีกทีแล้วกันว่าคลิปต่อไปมีอะไรมาอวดจะมาอวดอะไรอีก นะครับ และ ถ้าเป็นไปได้มีโอกาสเราจะทำ คลิปการไป ท่องเที่ยวด้วยการใช้ รถ
มอเตอร์ไซค์
กันว่ามียังไง ก็ค่อยดูกันว่ามีอะไรอีกให้ดูในช่องของ IAMZOOF อะเนาะ ช่างหลายเรื่องจริงๆอันวันนี้ก็ถือว่าแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ